ไได้พบสาววหวตาหวานบบาสวยจริงหนว่น้อยอยากจะมองนานๆ<บ>เล่นเอาใจหวันใจวได้มองนบ้าเลือนมองเข้มนสายตาผมเล็มรูปลักดูคขียโก มองเขาดูแลวน่ารักใช้ได้ยไัไงมองเขาเออเออเด็ๆพี่ดูเฉยๆสิดูตลองดูออมาแบบไม่ได้ลองเลยตีกับมันเนี่ยเด็กดีกนะอะไรอะไรนะ้นมาดิจะยังไงจะลอง

Yo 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 boleh tak? Ah, ah, apa dia? Kucing tu apa? Kau ni kau